ญี่ปุ่นก็มีสายมูนะรู้ยัง เปิดศรัทธาแห่งชาวญี่ปุ่นในเรื่องราวของศาลเจ้าฟูชิมิอินาริ ตำนานจิ้งจอกที่ไม่เคยหลับไหล เรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ ใครที่ได้มาญี่ปุ่น นอกจากจะได้สัมผัสบรรยากาศที่ดีมากๆแล้ว ยังได้ซึมซับธรรมชาติที่ไร้การปรุงแต่งรวมถึงวิถีชีวิตวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ และเรื่องราวของความเชื่อกับหนึ่งสถานที่สำคัญ เมื่อมาเยือนเกียวโตกับศาลเจ้าฟูชิมิอินาริ ศาลเจ้าแห่งนี้เป็นศาลเจ้าในศาสนาชินโต ชาวบ้านมักจะเรียกกันทั่วไปว่าโออินาริซังค่ะสร้างขึ้นเพื่อถวายให้แด่อินาริ เทพเจ้าแห่งข้าว การเกษตรและการเพาะปลูก ส่วนที่มาของชื่อคำว่าอินาริ มาจากคำว่าอิเนะที่แปลว่าข้าว และนาริที่แปลว่าเจริญงอกงาม รวมกันแล้วก็มีความหมายว่าผู้ทำให้ข้าวเจริญงอกงามนั่นเองค่ะ ถ้าเปรียบกับไทยก็ feel พระแม่โพสพเลยค่ะ แต่จริงๆแล้วเทพอินาริเป็นได้ทั้งชายและหญิง รวมถึงบางมุมก็มีบอกว่าท่านไร้เพศด้วยนะคะจำง่ายๆแล้วกันว่าท่านคือเทพเจ้าโบราณของญี่ปุ่นนี่แหละค่ะ แล้วเมื่อพูดถึงศาลเจ้าแห่งนี้สิ่งที่เราจะสามารถมองเห็นได้ตลอดบริเวณพื้นที่ก็คือรูปปั้นสุนัขจิ้งจอก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเทพอินาริในตำนานพื้นบ้านญี่ปุ่นเชื่อว่าสุนัขจิ้งจอกเป็นสัตว์นำสารหรือตัวแทนของเทพอินาริ บางก็ว่าเทพอินารินั่นแหละที่แปลงกลายเป็นสุนัขจิ้งจอก แต่จริงๆแล้วเทพอินาริเป็นได้ทั้งชายและหญิง รวมถึงบางมุมก็บอกว่าท่านไร้เพศนะคะ ซึ่งจิ้งจอกเองชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าเป็นสัตว์ที่มีอิทธิฤทธิ์มีพลังและอำนาจพิเศษสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้นั่นเองค่ะ โดยศาลเจ้าอินารินั้นในประเทศญี่ปุ่นมีมากกว่า สามหมื่น แห่งเลยค่ะ แต่ที่นี่ถือเป็นศาลเจ้าที่ใหญ่ที่สุดและมีประวัติศาสตร์ยาวนานถึง หนึ่งพันสามร้อย ปีเลยทีเดียว แล้วรู้ไหมคะว่าจิ้งจอกตัวแทนของเทพอินาริมีของโปรดที่ชอบกินด้วยนะ นั่นก็คืออาบุระอาเกะหรือเต้าหู้ทอด นอกจากตำนานของจิ้งจอกแล้วศาลเจ้าแห่งนี้ยังมีไฮไลท์สำคัญที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวมหาศาลจากทั่วโลกเลยค่ะ นั่นก็คือเสาโทริอิพันต้นหรือเซมบงโทริอิซึ่งความเป็นจริงเนี่ยมีเป็นนับหมื่นต้นเลยค่ะ ตั้งเรียงรายติดๆกันจนกลายเป็นอุโมงค์เสาโทริอิ มองไปเนี่ยสามารถเห็นเสาโทริอิแบบสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ รวมถึงความเก่าแก่ของเสาโทริอิบางต้น ยังสามารถสืบย้อนกลับไปได้ถึงยุคเอโดะตั้งแต่คศหนึ่งพันหกร้อยสาม จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด อีกด้วยนะคะ ถือเป็นสถานที่ที่งดงามและมีมนต์ขลังสุดๆเลย ส่วนเรื่องการขอพรสำหรับศาลเจ้าฟูชิมิอินาริเกียวโตแห่งนี้นะคะ ยังสามารถขอพรได้ทั้งเรื่องเกษตรกรรม ให้พืชพันธุ์ธัญญาหารการเพาะปลูกมีความอุดมสมบูรณ์ รวมถึงขอพรด้านความมั่งคั่งร่ำรวยทำให้เทพอินาริกลายเป็นเทพแห่งเกษตรและความร่ำรวยนั่นเองค่ะ และถ้าถามว่าที่นี่มีความศักดิ์สิทธิ์มากขนาดไหนค่ะ บอกเลยว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะ สายมูนี่ต้องไปเยือนเลยทีเดียวค่ะ โดยจะเห็นได้จากจำนวนต้นของเสาโทริอินะคะ ที่เรียงรายนับหมื่นต้นค่ะ ซึ่งจะเป็นธรรมเนียมของบริษัท ห้างร้าน นักธุรกิจต่างๆ ที่ขอพรและประสบความสำเร็จ สมดังปรารถนาก็จะนำเสาโทริอิสลักชื่อตนเอง ตั้งถวายท่านเทพอินาริเป็นการตอบแทนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวของศาลเจ้าจิ้งจอกอันโด่งดัง ถ้าอยากไปมูและก็สัมผัสวัฒนธรรมญี่ปุ่นขนานแท้ สามารถทักจองทริปกับเรา Quality Express ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ